ณแผ่นดินศรีสะเกษยังมีตำนานที่คนรุ่นใหม่อาจไม่เคยรู้จัก เรื่องของหญิงผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่แม้เพียงเส้นผมก็เปี่ยมด้วยศรัทธา ว่ากันว่า ณแคว้นโคตรบูรณ์ในยุคขอมรุ่งเรือง มีธิดาแห่งราชวงศ์นามว่าพระนางศรี งดงาม อ่อนโยน และเปี่ยมด้วยจิตศรัทธาอันแรงกล้า ในพิธีบูชาเทพเจ้า ณปราสาทสกำแพงใหญ่ พระนางได้ชำระล้างร่างกาย และสระผมในสระศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเตรียมฟ้อนรำถวายแด่เทวะตามลัทธิพราหมณ์ นับแต่นั้นมา ชาวเมืองเชื่อว่า เส้นผมของพระนางมิอาจถูกทำลาย เป็นดั่งเครื่องหมายแห่งคุณความดีที่ยิ่งใหญ่เหนือรูปกาย วันนี้หากคุณเดินทางมาศรีสะเกษหลังสถานีรถไฟกลางเมือง คุณจะพบรูปปั้นพระนางศรีสะผม ตั้งตระหง่านเป็นอนุสรณ์แห่งศรัทธาของหญิงผู้หนึ่งที่ชาวศรีสะเกษยังจดจำ คุณเคยไปสักการะพระนางแล้วหรือยัง แชร์ความทรงจำได้นะคะ